เกษตรกรเฮรับเงินโอนสัปดาห์นี้ให้กับอำเภอไหนจังหวัดไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่าน ก่อนที่จะไปรับฟัง ฝากช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารออกใหม่กันนะคะ ตรวจสอบเงินประกันรายได้เกษตรกรจ่ายส่วนต่างประกันราคาข้าวโพดจ่ายงวดแรก เจ็ดล้านราย ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองห้าหกสาม โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ปี สองห้าหกสามทับหกสี่ เพื่อช่วยเหลือด้านรายได้ให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ โดยการชดเชยส่วนต่างให้แก่เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการตามที่เห็นชอบให้ดำเนินโครงการกรอบวงเงิน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ล้านบาท โดยหลักเกณฑ์การประกันรายได้กำหนดราคาและปริมาณการประกันข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ณ ความชื้น สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อกิโลกรัม และ แปดจุดห้า บาท ไม่เกินครัวเรือนละ สามสิบ ไร่ และไม่ซ้ำแปลงนะคะ ต่อไปเป็นตารางโอนเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ปี สองห้าหกสามทับหกสี่ ของธกส.จังหวัดนครราชสีมา ให้กับอำเภอต่างๆดังต่อไปนี้ค่ะโอนเงินให้กับเกษตรกรสาขาแก้งสนามนาง สอง ราย สาขาขามทะเลสอ ห้าสิบเอ็ด ราย สาขาขามสแกแสง สองร้อยแปดสิบสาม ราย สาขาเขาใหญ่ สองร้อยสี่สิบแปด ราย สาขาโคง สิบเอ็ด ราย สาขาคอนบุรี หนึ่งร้อยเก้า ราย สาขาจอหอ สามสิบห้า ราย สาขาจักราช สิบเก้า ราย สาขาเฉลิมพระเกียรติ ยี่สิบหก ราย สาขาเฉลียง ยี่สิบสี่ ราย สาขาชุมพวง สาม ราย สาขาโชคชัย หนึ่งร้อยสิบสาม ราย สาขาดอนหวาย หนึ่ง ราย สาขาด่านขุนทด หนึ่งพันเจ็ดสิบสี่ ราย สาขาเทพารักษ์ หนึ่งพันเจ็ดสิบแปด ราย สาขานครราชสีมา ยี่สิบสาม ราย สาขาโนนไทย แปดร้อยยี่สิบแปด ราย สาขาโนนสูง ยี่สิบเอ็ด ราย สาขาบัวใหญ่ สี่ ราย สาขาบ้านเหลื่อม แปด ราย สาขาประทาย หนึ่ง ราย สาขาปักธงชัย สามร้อยหก ราย สาขาปากช่อง สี่ร้อยห้าสิบแปด ราย สาขาพระทองคำ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย สาขาพิมาย เก้า ราย สาขาลำทะเมนชัย หนึ่ง ราย สาขาวังน้ำเขียว สามร้อยสี่สิบหก ราย สาขาสามแยกปัก สี่สิบสี่ ราย สาขาสีคิ้ว ห้าร้อยหกสิบ ราย สาขาสีดา หนึ่ง ราย สาขาสูงเนิน ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ราย สาขาเสิงสาง สามสิบสาม ราย สาขาหนองบัวตะเกียด สี่ร้อยสาม ราย สาขาหนองบัวนาค สิบเจ็ด ราย สาขาห้วยแถลง หนึ่ง ราย และสาขาห้วยบง สองร้อยสิบเจ็ด ราย รวมโอนเงินให้พี่น้องเกษตรกรจำนวน เจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบ รายค่ะ ค่ะ และทั้งหมดเป็นข้อมูลข่าวสารตารางโอนเงินให้พี่น้องเกษตรกรสาขาต่างๆในจังหวัดนครราชสีมานะคะ และทางช่องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารออกใหม่กันนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ